แห่งปีนะคะกับคอร์สนี้ที่หลาย ๆ คนนะคะพลาดไม่ได้เลยนะคะ วันนี้คุณจะได้มาเห็นว่าคนที่ไปเรียนรุ่นที่สองนะคะกับรุ่นที่ หนึ่ง จากการเรียนคอร์สเนี้ยได้ผลลัพธ์อะไรบ้าง แล้วเขารู้สึกอย่างไรบ้างกับเรียนคอร์สคอร์สนี้นะคะครูดวงใจอยากจะแนะนำมากคอร์สนี้เป็นคอร์สที่มูลค่าถูกมากเท่ากับคุณได้เรียนฟรีค่ะ เพราะคุณได้ของขวัญไปด้วย ที่สำคัญนะคะ คุณได้เรียนคอร์สนี้นะคะ สี่ วันค่ะ หนึ่ง วัน สี่ ชั่วโมงค่ะ เท่ากับ สี่ ชั่วโมงต่อวันนะคะ บอกเลยว่าคุ้มโคตรของโคตรของโคตรของโคตรคุ้มมากนะคะ คุณไม่ต้องไปเสียเวลางมเข็ม คุณไม่ต้องไปเสียเวลาว่าฉันต้องทำอะไร ฉันต้องปิดการขายได้อย่างไรเขาทำอย่างไรทำไมถึงขายดีเขาสร้างตัวตนใน TikTok ได้อย่างไร ฉันก็ไปเรียนแล้วแต่ทำไมไม่เห็นผลลัพธ์กับฉันนะคะ ถ้าคุณได้ไปเรียนคอร์สนี้รับรองทำได้แน่นอนค่ะ เรามาดูกันนะคะ ว่าคนที่เรียนคอร์สนี้แล้วได้อะไรบ้างนะคะ แล้วผลลัพธ์เขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ
โหคือบอกเลยว่าว้าวมากๆเลย อยากให้ทุกคนนะคะ ได้เข้าไปสัมผัสและเรียนรู้เองค่ะ
ครูผู้นำทุกท่านสอนจากประสบการณ์ตรงค่ะ ไม่มีกั๊กเลยค่ะ
คอร์สคอร์สนี้จำเป็นเป็นอย่างยิ่งที่คุณควรที่จะเอาตัวเองเข้าไปเรียนรู้นะคะ เพราะในคอร์สนั้นโคตรตื่นเต้นโคตรสนุกและความรู้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ไม่เคยนะคะทำออนไลน์ไม่เป็นเลยนะคะ อยากมีรายได้บนโลกออนไลน์ Facebook TikTok นะคะ YouTube นะคะ ยิง ad ปิดการขายขั้นเทพมีสอนทุกอย่างค่ะทุกคนคะเรียนแล้วสามารถที่จะสร้างรายได้ได้เลยจริงๆค่ะ
เราได้ไปเรียนรู้ทุกสื่อโซเชียล
รู้สึกว่าครูสอนละเอียดมากเหมือนจับมือเราทำเลย
สำหรับใครที่เป็นมือใหม่เริ่มต้นทำบนโลกออนไลน์ ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงนะคะ ในคอร์สมีบอกหมดเลยมีสอนหมดเลยนะคะ
สอนตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะคะ เปลี่ยนแปลงชีวิตแน่นอนนะคะ
พอเข้าไปเรียนแล้วทำตามปรากฏว่า เฮ้ยผู้ติดตามมันมันเพิ่มขึ้นทุกคนมันสุดยอดคอร์สมากเลยนะคะ
แค่มือถือเครื่องเดียวคุณก็สามารถสร้างรายได้หลักแสนหลักล้านได้บนโลกออนไลน์ ถ้าคุณได้เข้าไปเรียนไปจับเทคนิคนะคะ
ใครยังทำไม่เป็นสามารถที่จะเรียนรู้และทำได้เลยนะคะ
สอนตั้งแต่เริ่มต้นจนเราเป็นทุกอย่าง
ครูผู้สอนนะเขาได้สอนคุณนะคะ คุณเอาไปปรับเปลี่ยนใช้ได้เลย
สอนง่ายเข้าใจง่ายก็คือพอเรียนเสร็จแล้วทำได้เลยทันที
ค่ะถามว่าครูเนี่ยรู้เรื่องโลกโซเชียลหรือยังรู้แล้วค่ะ แต่ถึงคุณจะมีความรู้อยู่แล้ว แค่คุณเข้ามาเรียนนะคะ ได้เพียงแค่หนึ่งเทคนิคออกไป ซึ่งเทคนิคนี้คุณอาจจะไม่เคยได้เรียนที่ไหนมาก่อน
เราได้เรียนรู้เรื่องราวต่างๆที่เราไม่รู้เราเรียนรู้ได้อีกค่ะนะคะจากคอร์สคอร์สนี้
แต่พอเขาเรียนปุ๊บเนี่ยมันมีจุดบางจุดจุดนี้ต้องทำให้เหรอต้องเอาไปทำเอาไปเติมเอาไปแก้ไข
สิ่งที่เราควรจะแก้สิ่งที่เราจะต้องปรับปรุงอ่ะเราฮู้เลยจุดอ่อนเราแบบไหนเราจะต้องแก้ไขจุดใดคอร์สนี้ให้คำตอบทุกอย่างเลย
ครูถ่ายทอดปุ๊บนะคะ เราเข้าใจเราสามารถเอาไปลงมือทำได้
ไม่ว่าคุณจะอยู่แบรนด์ไหนค่ะ คุณสามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะ เพราะแต่ละครูสอนเนี่ยโอ้โหบอกเลยขั้นเทพ
ราคาหลักร้อยนะคะ แต่คุณภาพคุณค่านี่หลักล้านเลยทีเดียว
ยังไงบ้างคะทุกคนหลังจากที่ได้ดูนะคะรีวิวทุกคนว่าทุกคนเขาเรียนรู้และเป็นอย่างไร ทุกคนบอกเลยว่าโอ้โหตื่นเต้นและสั่นคือง่าย แล้วมันสนุกอ่ะคือมันเรียนสนุกมากทุกคนมันไม่ใช่แบบว่าเข้าไปเรียนแล้วแบบเงาหงอยนะคะไม่นะคะการเรียนคอร์สของเราคือเป็นการเรียนที่โคตรของโคตรของโคตรสนุกนะคะสำหรับคนที่สนใจอยากจะเรียนคอร์สนี้นะคะ สามารถทัก inbox มาได้เลยนะคะครูดวงใจจะส่งลิงก์นะคะ สมัครไปให้ทุกคนแล้วทุกคนก็จะได้ไปอยู่ในกลุ่มนะคะ การเรียนรู้แล้วก็เราก็จะไปเรียนในห้องซูมกันนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วเจอกัน